วันนี้หลวงปู่ศิลาได้ออกมาพบลูกศิษย์และเล่าถึงน้ำท่วมให้ลูกศิษย์ได้ฟัง มาฟังกันครับว่าหลวงปู่ศิลาเล่าว่าอย่างไรบ้าง
แต่ในท้องบ่ได้เนี่ย ใหญ่เป็นสาวแล้วเอาหลวงใหญ่เป็นสาวแล้วเอาหลวงปู่นิมนต์ครับ
อันเล่าก็มาพะนะ
สาธุ
หัวฟันก็ว่าสิขนมา
ครับผม
โอ้ยมันสิขนมาหลายหลายแต่ท้อง
ครับผม
เอาไว้ถ้าจีนซะ
<laughs> เออ
จีนก็จบ
ครับผม
เหลือแต่อันท้องอื่น
ครับ
ท้องสังกะสีท้องแดง
ครับ
โอ
เหลื้อส่วนหน่อย
เหลือซ้อนหน่อยจีนเอาไปเมื่อเรา
ครับ
หัวฟัน
เมื่อนี้วันพระครับปู่ให้ธรรมะอันลูกหลานจักหน่อยนะครับผม
โอ้ยทำมากับว่ามีเมื่อย
<laughs> เมื่อย <laughs> สาธุครับ
ถึกน้ำฝนเหรอไข่อยู่
ครับ
อันแปลว่า กำลังถึงยุค แห่งพุทธศาสนา ที่เหลืออีกสองพัน สามร้อยสามสิบสองปีกัน
ครับผม
ก็ถึง ถึงศาสนาอริยเมตไตร
ครับ
ผมเบิ่งเหตุการณ์โลกแล้วก็ ทั้งจะพินาศด้วยน้ำ
ครับ
แผ่นดินไหม
ครับ
กับกับพินาศด้วยไฟด้วยลมด้วยอากาศ
ครับ
จีนแห้งสาง เขื่อนใหญ่สองเขื่อนอีกวันโอ้ฮะปล่อยลงมากก็ถือว่าถ่วมโลก
<laughs> ครับผม
อันเดี๋ยวนี้กำลังสร้างอยู่อันทิเบต
ครับ
ลงมาทางเพียงมังคลาประเทศ เออสมมติมันที่สร้างไงเลย
ครับ
อันเขื่อนนี่ชื่อเมกะโป เจ็ดจีนพะนะโอ้โห
ครับ
อันเขื่อนสร้างแล้วเนี่ยสามผาพะนะ
ครับผม
น้ำที่ท่วมไปไหนก็ปล่อยลงแม่น้ำโขงไปละหน่อยละหน่อย ก็ท่วมหนองคายละแม่ เฮ้ยว่า
ครับผม
คอยอดทนเอาเด้อเทั้งน้ำเทั้งหยัง อันปีเจ็ดสิบสามมันสามสิบ ตุลาแห้งที่ท่วมเมื่อกรุงเทพก็ที่เหลือแตะต่อ
ครับ
ที่ท่วมเมื่อ ผู้ใดเงินหลายก็มาซื้อที่อัน เอ็มนี่ยังกว่าสิบหกมาข้าง โคราชเด้อ
F F สิบหกโคราชครับผม
เออมาซื้อสิละ
ครับ
เฮ็ดแผ่นดินหลายอยู่
ครับ
สีคิ้วสีหยังก็เจ้าก็ขายอยู่หรอ
ครับผม
สูงเนินมันนี่ก็ขายอยู่ แต่ว่าเอ็มที่หมดมีแน่หน่อย
ครับ
กาลสอกกาลสินก็มีแน่อยู่
ครับ
แถวนี้เงินกรุงเทพก็ซื้อเขาแน่จักน้อยละล่ะบ่เหลือ
ครับ
มันไม่ก็ว่าอย่างนั้น
ครับ
อดทนเอา พยายามอุตสาหะสร้างบารมีไปทานะบารมี สิ่งใดที่เป็นประโยชน์ตนประโยชน์ชาติก็เฮ็ดไป
ครับ
ศีลบารมีก็รักษาไป เนคขมะก็คอยสละ <coughs> ความโลภความโกรธความหลงไปจักน้อย
ครับ
แต่อยู่ดีไม่แห้งดอกว่าแต่ อันล่อสิบนี่ละว่าอันย่านนาว่าเอาย่านนาว่า
ครับ
เอาแต่ ดีใจ
ครับผม
ล่อสิบก็ได้
ลูกหลานมาหลายๆเป็นแต่รวย <laughs> อาสาธุดังๆเศรษฐีใหม่ดังๆสาธุเด้อโอ้ยหลวงปู่เบาตกกันเอาพี่น้องนั่งลงนะเราจะได้กราบลาพระรัตนตรัยพร้อมๆกันและส่งหลวงปู่เข้าพักนะครับใครที่จะร่วมบุญในส่วนไหนแล้วก็ร่วมบุญกันเนาะนะครับเอาตั้งจิตตั้งใจเด้อวันนี้วันพระ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สาธุสาธุสาธุขอหลวงปู่มีธาตุขันธ์ที่แข็งแรงมีอายุที่ยืนยาวเท่ากันกับพระอานนท์สาวกขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้านั่นคือหนึ่งร้อยยี่สิบปีขอให้ลูกหลานที่มาวันนี้มีหนี้ขอให้หมดหนี้ทุกคนนะปู่เด้อ กลับบ้านไปขอให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีทุกคนทุกคนนะปู่เด้อ